คุณผู้ชมคะวันนี้มีเที่ยวบินปฐมฤกษ์จากกรุงอาบูดาบี มุ่งตรงสู่สนามบินนานาชาติกระบี่ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดประตูการท่องเที่ยวสำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพจากตะวันออกกลางค่ะ โดยมีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากเที่ยวบินของสายการบิน Etihad Airways ติดตามเพิ่มเติมได้จากรายงานของคุณสิทธิชัยทรัพย์สิน รายงานจากสนามบินกระบี่ค่ะ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาเที่ยวบินแรกจากอาบูดาบีนะครับพร้อมกับผู้โดยสารจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบคนได้แตะรันเวย์ที่สนามบินกระบี่อย่างเป็นทางการแล้วครับซึ่งสะท้อนถึงความพร้อมของประเทศไทยในการต้อนรับนักท่องเที่ยวคุณภาพจากตะวันออกกลางโดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้นำทีมต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์นี้ด้วยตนเองครับ อย่างที่บอกครับบรรยากาศที่สนามบินนานาชาติกระบี่ในวันนี้ก็เต็มไปด้วยความคึกคักเลยทีเดียวเพราะว่าได้มีการต้อนรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์จากสายการบิน Etihad Airways ที่บินตรงมาจากกรุงอาบูดาบีประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มาถึงกระบี่เป็นครั้งแรกโดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมด้วยนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการททท.นายดนัยเรืองสอนอธิบดีกรมท่าอากาศยานนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่รวมไปถึงผู้บริหารททท.ภาครัฐและภาคเอกชนด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับเริ่มด้วยชุดการแสดงมโนราและก็มอบของที่ระลึกเป็นผ้าพันคอ ให้กับนักท่องเที่ยวรวมถึงผู้โดยสารและก็ลูกเรือทั้งหนึ่งร้อยหกสิบคนบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ต้องบอกว่าเที่ยวบินนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของนโยบาย Airline Focus ที่ทางด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกันกับสายการบินพันธมิตรระดับโลกเพื่อที่จะดึงนักท่องเที่ยวคุณภาพเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยเฉพาะจังหวัดกระบี่ที่มีทั้งทะเลสวยธรรมชาติงดงามและความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวจากตะวันออกกลางทั้งเรื่องของที่พักอาหารฮาลาลและกิจกรรมต่างๆเส้นทางนี้นะครับก็จะมีการบินตรงถึงเจ็ดเที่ยวบินต่อสัปดาห์ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มที่นั่งโดยสารมากกว่า เจ็ดพันหกร้อย ที่นั่งต่อเดือนที่สำคัญครับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อทริปสูงมากถึง หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อทริปนั่นก็หมายความว่าเงินที่เข้ามาไม่ได้หยุดอยู่แค่ภายในสนามบินเท่านั้นแต่มันจะกระจายไปถึงร้านอาหารรถรับส่งโรงแรมคนเรือชาวบ้านที่ขายของฝากรวมไปถึงชุมชนท่องเที่ยวด้วยครับ
ตอนนี้เราเน้นในเรื่องของ values over volume เราต้องการนักท่องเที่ยวคุณภาพ ซึ่งนักท่องเที่ยวคุณภาพจากตะวันออกกลางเนี่ยถือว่ามีศักยภาพสูง เนื่องจากว่าการใช้จ่ายหรือ ระยะเวลาในการอยู่เนี่ยค่อนข้างยาว อย่างในส่วนของอาบูดาบีเองเนี่ยนะคะ ระยะเวลาที่เขาอยู่เนี่ยก็จะประมาณสัก สิบ วันถึง สิบเอ็ด วัน ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อทริปนะคะ ตรงนี้มันก็ทำให้ในส่วนของยอดรายได้รวมของทั้งประเทศเนี่ยดีขึ้น
ขณะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับก็พร้อมที่จะเดินหน้าในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย โดยนำสื่อมวลชน เค โอ แอล และก็ตัวแทนบริษัทนำเที่ยวจากตะวันออกกลาง มาสัมผัสประสบการณ์ท่องเที่ยวจริงในจังหวัดกระบี่ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจและก็ตอกย้ำภาพลักษณ์ Amazing Thailand ในฐานะจุดหมายปลายทางยอดนิยมในใจของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก โดยเป็นการดึงกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพ จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งก็ถือว่าเป็นตลาดดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงโดยเฉพาะกลุ่มที่สนใจในเรื่องของด้านสุขภาพ ครอบครัว luxury และก็ฮาลาล tourism ซึ่งประเทศไทยเองนะครับก็มีความพร้อมครบด้าน ขณะที่ตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับจากตะวันออกกลางก็ถือว่าเป็นตลาดที่มีศักยภาพแนวโน้มการเติบโตสูง โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมไปจนถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีจำนวนนักท่องเที่ยวจากตะวันออกกลาง เดินทางเข้ามายังประเทศไทยแล้วจำนวนกว่า เก้าแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสิบสาม คน ก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ สิบสองจุดเก้า และค่าเฉลี่ยในเรื่องของการใช้จ่ายต่อทริปเป็นจำนวนเงินกว่า หนึ่งแสนหกร้อยสิบสอง บาทต่อคนต่อทริป ขณะเดียวกันนะครับทางจังหวัดกระบี่โดยผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีการยืนยันนะครับว่าทางจังหวัดเองก็มีความพร้อมอย่างเต็มที่คาดว่าเส้นทางดังกล่าวนะครับจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดได้อย่างชัดเจนทั้งในเรื่องของรายได้ของคนในพื้นที่การสนับสนุนการจ้างงานและที่สำคัญการดึงดูดนักลงทุนนี่จึงไม่ใช่เป็นเรื่องของเครื่องบินที่บินลงมาที่นี่แต่เป็นการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ของจังหวัดกระบี่และก็ของประเทศไทยทั้งในเรื่องของด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือจุดเริ่มต้นของการดึงนักท่องเที่ยวคุณภาพจากตลาดใหม่ แล้วก็ถ้าเป็นไปตามแผนนะครับเดือนหน้าก็จะสายการบิน Etihad Airways นะครับก็จะบินไปยังจังหวัดเชียงใหม่อีกหนึ่งเมืองจำนวน สี่ เที่ยวบินต่อสัปดาห์นะครับและคาดว่านะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีนักท่องเที่ยวจากตะวันออกกลางนะครับเดินทางเข้าประเทศไทยกว่า หนึ่ง ล้านคนครับ
ขอบคุณรายงานด้วยนะคะ จากคุณสิทธิชัยทรัพย์สินทีมข่าว NBT ภาคใต้ค่ะ